ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Honor of King อีกเช่นเคยนะครับโดยในคลิปนี้เราก็อยู่กับเหรียญโป
Years for this mess.
หรือเหรียญป๋อก็ได้นะ แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันนะครับ ตัวนี้คือตัวเนี่ย ตัวอะไรวะใน ROV ที่เขาเอาไว้แทงกันอะโตโร่
If you think you can take me, why don't you come here and
ที่ ลักษณะเป็น เหมือนเป็นตัววัวนึกออกแล้วแต่นึกไม่ออกนะครับ เราไม่เล่น ROV นานแล้วไงเลยนึกไม่ค่อยออก
Need assistance.
เราเจอกับหม้อทอดดิ หม้อทอดลองอันไหนลองของ เฮ้ยไม่ได้อ่ะ
An ally
<laughs> เหมือนไม่ไหวปะ
slain.
เลยจะเราอัพ skill หนึ่งมาก่อนไง stun
Enemy
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
slain.
เฮ้ยไม่ได้แล้วครับมันหมุนแล้วเลือดมันเพิ่มด้วยนะ damage ต่อเนื่องด้วยโอ้โหไม่ได้อ่ะ <laughs> เอาดิ ปากเขาให้โอ้โหอะไรวะ พลาดแล้ว skill พลาด
<laughs> Old? I don't even know what that means.
ตุ้มโป่ง มันรู้ล่ะ มาเดมาเดมาเด มาดีละแทงเก่านะเว้ย ผมเคยเล่นอยู่วัวแทงอยู่แทงโหดอยู่เนี่ยเป็นไงล่ะแบบ
Need assistance.
stun รัวๆซีซีรัวๆอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ามายุ่ง ต้องการอะไรครับ
Make sure
คุณต้องการอะไร
I.
โอ้ถ้าติมานี่จวกแล้วเนี่ยเฮ้ยมันหิวเกินวันเนี่ย
Why don't I
หิวเกินป้อมยิง
still am?
Nice killing.
มาคุณเป็
Skill not ready.
นลายต่อไป คุณเป็นลายต่อไปมาแล้วมาแล้วอันติอีกโอ้โห มองไม่เห็นตัวเลขคูณดาวนึกว่า2วิที่ไหนได้20วิ
Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered. Catapults moving out.
อันติของเรานี่คูณดาวเท่าไหร่เลยลองดูนะ
Ultimate not ready yet.
กี่วิวะเนี่ยมันน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ย
An ally has been slain.
เห็นแล้วว่า1 2 3อันติ40กว่าวิอ่ะโอ้โหอะไรวะ น่าจะลดลงหน่อยนะเพื่อนหยวนหยวนหน่อย นานเกิน
Has destroyed a turret.
ทำเป็น LOL ไปได้
Just
Rampage.
storm in, you say?
เอามาเติมแล้วรอเดี๋ยว
Music to my ears!
มันเข้าไปกันหมดแล้ว เอาหลันหลันหลันเอาไง
Down in one!
มาดิครับ ถ้าอันติมานี่เปิดให้เพื่อนเลยเนี่ย เอาเพื่อนเอา เออนั่นแหละมาเลยเพื่อน ตาม โอ้โหมันรู้ว่ามัน flicker เอาป้อมแหกแล้วดิ
Art makes you immortal!
เฮ้ยเอานี่ก่อนเอา mage เอา mage ปักเขาให้มาดิครับ
An ally has been slain.
เฮ้ยโอ้โหตายยากจังวะเหมือนมันติดถึงเลข5แล้วนี่เอง
Killing spree.
เลข5มันจะเพิ่มเลือดนะ
I protect what I cherish.
ตัวเราก็ไม่ค่อยจะมี damage ด้วยนะครับ
Old? I don't even know what that means.
ไม่ damage ไม่จัดจ้านในย่านของกลับก่อนดีกว่า กลับบ้านบ้าง คนทางบ้านถาม บ้านช่องไม่กลับ
I correct every failure
แต่ถ้าเกิดคลิปมันสั้นก็ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะผมเป็นโรคขี้เกียจตัดอยู่แล้วด้วย
Shut down.
ไปรอเอาเมดมันก่อนดีกว่าไหม ให้มันเกิด แล้วเดี๋ยวมันจะตุยยาก เอาเปล่ามันเอาเปล่าเฮ้ยมันเอาว่ะนี่นะ
Still am.
มันเอาสตัน สตันแล้วสตันอีก ไอ้ยาไปไหนมอทอด เอ้ยมันมาเยอะมันมาเยอะระเบิดพลังโชว์ไปก่อนเราโชว์ความแข็งแกร่ง เพื่อนเรามายังป่าเรามายังยางป่าเราฟาร์มอยู่
Just storm in, you say? Ha! That's music to my ears!
เปิดให้ได้นะเอาเปล่า
Skill not ready.
ป่าเราแยกกันแล้ว เฮ้ยเราได้อยู่นะเนี่ยเราเอาดูอ๋อป้อมมันแตกเงินทองไหลมาเทมา เอาไหมมาทอดหรือเอาใครดีเอา เฮ้ยเราไปลุมแทงกันเพื่ออะไร เฮ้ย โอ้โหเปิดให้แล้วมา
Ultimate not
เอาหน่อย ยิงมันยิงยิงยิง โอ้โหคุณไปเสีย skill กับแทงกันเท่าไหร่วะน่ะ เมื่อกี้เนี่ย เสียไปประมาณ2คนละ2 skill แล้วมั้ง ไม่งั้นไอ้พวกนี้เก็บ ไม่พวกนี้หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูเลยครับเนี่ยป่าเรา
A strong heart makes you immortal.
เฮ้ยป่าเราดันเลนเว้ย ไปไปไป ดันไปอ้าวไม่รอดแล้วไหมเฮ้ยไอ้ย่าเอาเรื่อง
Been slain.
เฮ้ยโหดว่ะ
Awesome. Appreciate it.
เอาไม่ลงแล้วว่ะฟาร์มจนเกิดจนเฉิดฉายแล้วอ่ะ เอาละครับตอนนี้
Down in one.
ถ้าแพ้นี่คือ ลบเกมทิ้งเลยไหมล่ะ ป่าเราเฉิดฉายขนาดนี้
Oh, let's cut the talk and start the cutting.
มาแล้วมา ช่วยแล้วเพื่อน โอ้โหไม่ต้องแล้วล่ะ มาเปิดรอเปิดรอเปิดมีคนมาตามยัง carry มายังมาแล้วมาแล้ว โอ้โห creep ไม่มาดิ creep ไม่มาดิสองเฮ้ย carry เอาเรื่องว่ะ ปักเขาให้ลาดสักทีดีวะ ขออนุญาต ลาดแล้วกัน stun หมู่ไปนี้รออยู่ไถรอไถ
An enemy has been slain.
จบแล้วครับ เฮ้ยโห creep ไม่มา ไปมาแล้ว creep มาแล้ว ยิงป้อมยิงป้อมรอผมรอ stun อยู่
Your team has destroyed a turret.
นี่ไงล่ะ ไม่ต้องมาแล้วป่าจบแล้ว คุณฟาร์มไป มันจบแล้วครับท่านผู้ชม stun ขนาดนี้ รัวขนาดนี้ stun slow อะไรก็ไม่รู้อะทีมผมอะ ดูดิ ทั้ง tank ทั้ง mage ทั้ง fighter stun กันแบบ สุดยอดอะ stun slow โอ้ เละเทะ เอาป่ามาแล้วครับป่ามาแล้ว <laughs> รับจบเหรอ โอเคเรียบร้อยไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไปแล้วครับ สวัสดีครับ